วิธีเติมเงิน ก็แค่ ก็แค่ไปที่คำว่าเติมเงินละเติมเงิน แล้วก็นี่กดที่สามร้อยหรือว่ากดอันไหนก็ได้ แป๊บหนึ่งนะรอก่อน ใครอยากเติมเงินก็เติมเงินได้ก็ไปที่คำว่าซื้อใน ซื้อในคลิกเดียว ถ้าใครถ้าใครยัง ยังกำลังเติมในธนาคารอันนี้อยู่ก็ขออภัยนะ ขออภัยได้ถ้าคนได้เติมเงินอ่ะคนจะได้รางวัล รางวัลชุดพิเศษเหมือนเรา โอเค โอเค กดซื้อคลิกเดียวเลย แต่ว่าเราไม่ แต่ว่าเราไม่กดนะ เพราะว่าเรามีเงินละ โอ้จอดำเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็จะได้เงินละทีนี้ ง่าย เอาไปสอนทำเองบ้างนะ อย่าให้ฉันสอนเติมเงินอีก เข้าใจไหมเวนฮะ ไปละ ไปละ บ๊ายบาย